你好 สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรา 5 ดาวนะคะ พวกเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว เรื่องประเพณี เรื่องวัฒนธรรมค่ะ เรื่องอาหารและภาษาของประเทศจีนนะคะ เราไปรอชมคลิปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเรายกตัวอย่างมา 2 สถานที่ค่ะ คือ 1. กำแพงเมืองจีนและ 2. ราชวังกู้กงค่ะ 1. กำแพงเมืองจีน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณเพื่อป้องกันศัตรูจากทางเหนือค่ะ โดยเริ่มสร้างตั้งแต่ยุคสมัยราชวงศ์ฉิน และมีการต่อเติมหลายยุคหลายสมัยค่ะ จนมีความยาวหลายพันกิโลเมตร ถือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความพยายาม และความยิ่งใหญ่ของชาวจีนในอดีตค่ะ ทุกวันนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนค่ะ 2 นะคะ พระราชวังกู้กงหรือพระราชวังต้องห้ามค่ะ ตั้งอยู่ที่กรุงปักกิ่งนะคะของประเทศจีนค่ะ สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงเมื่อประมาณ 600 ปีก่อนค่ะ เพื่อเป็นที่ประทับของจักรพรรดินะคะ ต่อมานะคะ ราชวงศ์ฉิง รวมแล้วมีจักรพรรดิพำนักอยู่ประมาณ 24 พระองค์ค่ะ พระราชวังแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่สวยงามค่ะ ใหญ่โตมีห้องมากกว่าหมื่นห้องค่ะ และประชาชนทั่วไปในอดีตห้ามเข้าจึงได้ชื่อว่าพระราชวังต้องห้ามค่ะ ปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่สะท้อนประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจีนอย่างชัดเจนค่ะ ประเพณีที่น่าสนใจเรายกตัวอย่างมา 3 ประเพณีค่ะ คือ 1. วันตรุษจีน 2. เทศกาลเชงเม้ง และ 3 เทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ 1. วันตรุษจีนนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน มีที่มาจากความเชื่อในการขับไล่ปีศาจเหนียน เน้นการรวมตัวของครอบครัว การไหว้เจ้า และการรับอั่งเปาเพื่อความโชคดีค่ะ 2. เทศกาลเชงเม้งนะคะ เป็นวันรำลึกและไหว้บรรพบุรุษช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ลูกหลานนะคะมาทำความสะอาดสุสานและแสดงความกตัญญูต่อผู้ล่วงลับค่ะ 3 นะคะ เทศกาลไหว้พระจันทร์จัดขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองความสมบูรณ์ มีตำนานฉางเอ๋อเหินจันทร์ เป็นวันที่ครอบครัวนะคะ มารวมตัวกันกินขนมไหว้พระจันทร์และชมจันทร์ค่ะ ทั้ง 3 ประเพณีนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมจีน ที่ให้ความสำคัญกับความกตัญญูต่อครอบครัวและบรรพบุรุษค่ะ การรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวรวมถึงการเคารพธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
วัฒนธรรมการทักทายของประเทศจีน ในวัฒนธรรมจีนการทักทายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงถึงความเคารพและมารยาท คนจีนมักใช้คำว่าหนีห่าว ซึ่งแปลว่าสวัสดีเป็นคำทักทายทั่วไป แต่คำว่าหนีห่าวใช้แค่ครั้งแรกที่ไม่รู้จักกันแล้วมาเจอกัน ถ้ารู้จักกันแล้วจะไม่ใช้คำว่าหนีห่าว จะใช้การถามสารทุกข์แทน เช่น กินข้าวหรือยัง นอกจากคำพูดแล้ว ท่าทางก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน คนจีนมักไม่ใช้การกอดหรือการหอมแก้มในการทักทาย แต่จะใช้การพยักหน้าหรือจับมือเบาๆ โดยเฉพาะในทางธุรกิจ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ การทักทายในแบบทางการ คนจีนจะใช้เรียกอีกฝ่ายด้วยคำนำหน้าตำแหน่ง เช่น จิงลี่หนีเหา หมายถึง สวัสดีค่ะผู้จัดการ วัฒนธรรมจีนให้ความสำคัญกับการแสดงความสุภาพผ่านคำพูด สีหน้า และท่าทาง ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพต่อผู้อื่น ทั้งหมดนี้คือวัฒนธรรมการทักทายของประเทศจีนค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นภาษาเป้าหมายพื้นฐานที่ใช้ในการทักทายของประเทศจีนนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่า你好你好แปลว่าสวัสดีนะคะ你好吗你好吗แปลว่าคุณสบายดีไหม ต่อมานะคะ 早上好早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ ต่อไปนะคะ我很好谢谢我很好谢谢แปลว่าฉันสบายดีหรือขอบคุณนะคะ คำต่อมานะคะ下午好下午好แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะ ต่อมานะคะ晚上好晚上好แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ ต่อมานะคะ好久不见好久不见นะคะ แปลว่าไม่ได้เจอกันตั้งนาน ต่อมานะคะ最近怎么样最近怎么样แปลว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ต่อมานะคะ很高兴认识你很高兴认识你แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณ ต่อมานะคะ再见再见แปลว่าลาก่อนหรือว่าแล้วพบกันใหม่นะคะ
อาหารที่น่าสนใจของประเทศจีนและประวัติความเป็นมา ประเทศจีนถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีวัฒนธรรมอาหารเก่าแก่ที่สุดในโลก อาหารจีนมีความหลากหลายมากตามภูมิภาค และแต่ละจานล้วนมีความหมายและประวัติที่น่าสนใจ บะหมี่เป็ดย่าง มีต้นกำเนิดจากมณฑลกวางตุ้ง นิยมเสิร์ฟกับน้ำซุปใสร้อนๆ และเป็ดย่างหนังกรอบ เดิมทีเป็นอาหารพื้นบ้าน ก่อนจะพัฒนาเป็นเมนูที่มีชื่อเสียงระดับโลก เกี๊ยว เกี๊ยวเป็นอาหารที่นิยมกินในช่วงตรุษจีน เชื่อกันว่าจะนำโชคลาภความมั่งคั่ง เพราะมีรูปร่างคล้ายเงินตำลึงจีนโบราณ ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งความมั่งคั่ง บะหมี่เป็ดย่าง เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของกรุงปักกิ่ง มีประวัติอันยาวนานตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง เป็ดย่างจะมีหนังกรอบ เนื้อนุ่ม และจะมักเสิร์ฟกับแป้งบางผักสด และซอสหวาน ข้าวผัดหยางโจว มีต้นกำเนิดจากเมืองหยางโจวในสมัยราชวงศ์ชิง เป็นข้าวผัดที่ใส่วัตถุดิบหลากหลาย เช่น กุ้ง หมู ไข่ และถั่วลันเตา สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความคิดสร้างสรรค์ในการทำอาหาร ถั่วป๋อจี๋ เชื่อกันว่าสร้างสรรค์ขึ้นโดยแพทย์จีน จางจงจิง ในสมัยราชวงศ์ฮันตะวันออก เพื่อรักษาโรคหูแข็ง โดยห่อเนื้อแกะ เครื่องเทศ และยาใส่ในแป้งแล้วต้ม รูปร่างคล้ายเงินตำลึงจีน และกินในช่วงตรุษจีนเพื่อเสริมโชคลาภ อาหารจีนไม่ได้เป็นแค่ของกิน แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และความเชื่อของคนจีนที่ส่งต่อกันมาหลายพันปีค่ะ
วัฒนธรรมการรับประทานอาหารของประเทศจีนนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมกินอาหารเป็นโต๊ะวงกลมนะคะ หรือเรียกว่าโต๊ะจีน สื่อถึงความกลมเกลียวและความเท่าเทียมกัน อาหารวางกลางโต๊ะและทุกคนตักกินร่วมกัน แล้วก็เน้นความสัมพันธ์และความเคารพของผู้อาวุโส โดยที่รอให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาถึงก่อนแล้วก็เริ่มกินก่อน แล้วก็วัฒนธรรมการใช้ตะเกียบในการกินข้าวนะคะ ก็คือชาวจีนเนี่ยจะใช้ตะเกียบเป็นหลัก โดยที่ไม่ใช้มีดบนโต๊ะอาหารเลยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แล้วก็ห้ามปักตะเกียบลงในชามข้าวถือว่าเป็นลางร้ายเหมือนในพิธีไหว้ผี แล้วก็เรื่องมารยาทในการดื่มบนโต๊ะนะคะ ก็การดื่มชาและเหล้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ รินเครื่องดื่มให้ผู้อาวุโสก่อนถือว่าเป็นการให้เกียรติกัน แล้วก็จะนิยมพูดกันว่า กานเป่ยที่แปลว่าชนแก้วให้หมด
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำศัพท์หรือประโยคเกี่ยวกับการรับประทานอาหารภาษาจีนนะคะ 10 ประโยคค่ะ คำแรกนะคะก็คือ我要点菜นะคะ我要点菜ฉันต้องการสั่งอาหาร 2请给我菜单请给我菜单กรุณาเอาเมนูให้ฉันหน่อย คำที่ 3 นะคะ这个多少钱这个多少钱อันนี้ราคาเท่าไหร่ คำที่ 4有辣的吗有辣的吗มีอาหารเผ็ดไหม คำที่ 5 นะคะ不要太辣不要太辣ไม่เผ็ดมากนะ คำที่ 6 นะคะ 我吃素我吃素 ฉันกินมังสวิรัติ คำที่ 7 请稍等一下请稍等一下 กรุณารอสักครู่ คำที่ 8 นะคะ 可以打包吗可以打包吗 ห่อกลับบ้านได้ไหม คำที่ 9 服务员买单服务员买单 พนักงานเก็บเงินด้วยครับ หรือว่าพนักงานเก็บเงินด้วยค่ะ คำที่ 10 นะคะ 好吃好吃 แปลว่าอร่อยนะคะ